หวยออก ศูนย์ห้าสอง ไอ้เหี้ยทำไมคอมกูมันเป็นไรเนี่ย เฮ้ยทำไมคอมผมมันเป็นไรอ่ะ มันสลีปหรอ เอ้า ยังไงวะเนี่ย วันนี้วันที่สามสิบ แล้วทำไมเวลามันไม่เดินวะไอ้เหี้ย เชี่ยแบตหมดช่างแม่งกัน เชี่ยหลอนวะ อยากเห็นลุงหนึ่งหนึ่งฮอนกับมารี อย่าเลยดีกว่าฉายาเอสเทพทุกเกมไม่ได้มาเล่นๆนะบอกไว้ก่อน
ไอเดลมึงทำอะไรของมึงไอเดล ไม่รู้ที่อะไรมึงอ่ะไอสัตว์ ก็มึงไม่แทงหลังมันนะกูถีบให้ไปแล้วอ่ะ เว้ยกูตีกูกูตีไปสี่กูตีไปสี่นะเมื่อกี้ ทีแม้ว่าไงเพราะไอ้เหี้ยเดียวกับไอ้โอดี้ไอโอดี้มันโง่อ่ะ
ได้
อืม
อื้อหือ มันน่าเหมือนเคี้ยวจริงๆนะเนี่ย
เนี่ยกูรูดกูรูดได้แบบเยอะอะเอาตรงๆอ่ะไม่กล้าไม่มีใครกล้าว่าเลยกูอะวงการ
สอนทุกวันไม่เคย ว่า
FiveM อ่ะ
ไม่มีใครว่าอะไรฉันหน่อยครับ
Sound muted.
อาจจะดูไม่หวานและดูไม่ซึ้งเท่าไหร่แต่ก็เต็มใจทำมันให้เธอ เปลี่ยนเป็นฉันเป็นดอกไม้และฉันเป็นแจกัน
Sound resumed.
แข็ง oc พ่อมึงอะแข็ง oc เดี๋ยวหัวมึงอะ
Sound resumed.
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครแท็กอะไรจะดูนม
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยคอมเมนต์ที่ปั่นจริงที่
ฮะ <laughs>
ผมเจอคอมเมนต์นี้โคตรหลุดอะไอ้เหี้ย
ก็ไม่ได้ตีเหี้ยจริงนะ
อาจจะดูไม่หวานและก็ดู
โอ้ไป
ไม่ถึงว่าแหละกูกู
ไม่ซึ้งเท่าไหร่
กูก็ไอ้นี่แหละคนเหี้ยๆก็ต้องอยู่อะเหี้ยๆถึงจะดีสุดกูด่าด้วยเหี้ยเจ็ดร้อยคนเนี่ยไอ้สัตว์
อ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห
เหี้ยทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
คนเจ็ดร้อยคนมึงยกพวกตีกับกูป่ะ
ไอ้เหี้ยพี่อยากเปิดสงครามใช่ป่ะ
น้อง
มาดิสัตว์
เจ็ดร้อยคนแต่ก็เป็นขุนศึกสามร้อยนะรู้จักลีโอไนดัสป่ะกษัตริย์ลีโอไนดัสอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะกษัตริย์ไม่ไม่ได้บ้าแบบมึงแบบนี้นี่ มึงคือไอตัวโกงอ่ะ
กษัตริย์เลยนะเขาบ้าสงคราม
เฮีย
มึงคือไอตัวโกงอ่ะ
นะพี่ตี เรียวเลยนะเขาบ้า
เปอร์เซียกษัตริย์เปอร์เซียเขาก็มีเยอะนะ
ไม่เรียวเลยนะเขาบ้าสงครามนะแต่โกลเด้นเจ็ตที่บ้าอะไรเนี่ยโกลเด้นเจ็ตอ่ะ
ฮะ
มาดิมาดิมาดิ
เหี้ยดิ
มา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 ไอ้เหี้ยเว้นหลับ
โอ้ ไปได้
โอ้แล้วน้องเก็บไปสี่นะพี่แกเห็นยัง
อุ้ย เนี่ย
แต่บ๊อบจะเล่นอ่ะ มึงต้องการไหมล่ะ
ให้มันเข้ามาสิ ต้องการหมดเล่นได้หมดอ่ะทุกคนอ่ะ
ชวนไอ้ปงไอ้เป๊ปมาเล่นด้วยกว่าจะได้ไม่เหงา
มาแล้วครับพี่
เล่นป่ะ
User was moved to your channel.
เล่นครับพี่เล่นเล่นเล่น
ชวนไอ้เป๊ปก่อนเป๊ปอยู่ตลอด
เนี่ยทัวร์
เนี่ยมึงดูน้องกูดีของจริงไหมไอ้เป๊
ทัวร์
ครับ
ปเนี่ยไม่
ลุงตีอ่ะ
พี่
คือกูไม่ให้รางวัลดีเด่นกับมันยังไงวะกูโป๊กมันทุกครั้งอ่ะมัน
อ๋อพี่ขอบมากครับ
มันมันอยู่ทุกครั้งอ่ะไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ไอ้เป๊ปเล่นเกม
ครับพี่
ขอบคุณครับพี่
ได้ครับพี่ได้ครับพี่
ตั้งใจจะเขียนเพลงนี้ให้เธอ
มาเดี๋ยวพี่ซื้อให้ก็ได้
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
เอาไปเปิดฟังตอนแล้วไม่เจอ
แต่กี่โมงพี่ก็โป๊กผมได้ตลอดเวลาครับพี่
โอ้โห
อยู่แล้วอยู่แล้วรู้อยู่รู้
กี่โมงครับพี่
โอ้โห
โมรู้มืออยู่
ไอ้จบขอบคุณ
โอ้โ
รู้มือ
ดิ
ห
รู้มือรู้มือ
ลิ้นไอ้เหี้ยเป๊ปนี่สากมาเลยอ่ะเมื่อกี้
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เอาแต่เรื่อง
ใคร
ลิ้นนี่เลอะเลยอ่ะ
จริงไง
ใครว่าไอ้เหี้ยเป๊ปเลียนะกูจะด่าให้หมดอ่ะ
จริงครับลุงผมละหนึ่งที่ไม่ได้ว่า
ไม่มันเรื่องจริงมันเรื่องจริง
ไม่มันอะต่อให้มันจะเลียแต่มันอยู่
<laughs>
เออก็มันเรื่องจริง
ตลอดในสิ่งที่กูต้องการ
เอาก็อยู่กับพี่ไง
ไง
เออ
พี่ก็จะได้ไม่เหงาเล่นเกมนู่นนี่
เมื่อวานนี้กูเล่นเล่นฟีฟ่าพวกมึงออกไปหมดปุ๊บไอ้เป๊ปเข้ามาหากู
พี่จะได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวไงพี่
เอ้าและไม่และไอ
มึงดูดิ
เอาแล้วเวลาที่ผ่านมา
เวลาที่เหลือเออ
เขาไม่ทำ
ไอ้เหี้ย
เอาก็ตอนนั้นเล่นซันไอ
โอ้อะไรอ่ะ
บอกไอ้
ซัน
เขาอ่ะ
สัตว์เลิกแล้วกันเจอกัน
เคอร์แลนด์กันอยู่ไงก็ไม่กวนไง
ไม่มันไม่กวนไงมันรู้ว่าตรงไหนคือมารยาทของมันที่มันจะเข้า
โอ้
ใช่ผม
มาแจม
โอ้
ไม่ได้เล่นซันเคอร์แลนด์ผมก็ไม่กวนพวกพี่เล่นไง
กูไก่จุกกลายเป็นไอ้เหี้ยแดนสี่นักโทษ
<laughs>
นักโทษชั้นเสียเลยไอ้สัตว์
เป๊ปมันคือโนหนึ่งจริงว่ะนี่แหละกูถึงรักมันเนี่ยแหละเนาะเป๊ปเนาะ
รักครับพี่รักครับพี่
โอเค
รัก
รักครับพี่
งั้นอยู่กับเป๊ปเป๊ปแล้วเล่น
เสมอ
ครับพี่
เกมกับเขาเลยกูไปละออกละ
<laughs> ไม่ก็ต้องเล่นด้วยกันหลายๆคน ก็ต้องมีพี่ตีด้วยหนึ่งในนั้น
ตอนมึงไม่อยู่มันก็อยู่กับกูไอ้ตี
อืม
แค่นั้นแหละ
ไปเลย
ใช่พี่
แล้วไม่อยู่เพราะอะไร
อะไร
ไม่อยู่เพราะอะไร
ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ติดงานพี่ติดธุระผมก็
เออ
เออมึงถึงธุระไงแต่วันที่มึงแบบไม่อยู่อ่ะมันก็ยังอยู่กูไงปกติไม่มีใครอยู่กูไง
เข้าใจพี่ไง
เออไอ้เหี้ยจุกไง
อะไร
ไม่อยู่
ไอ้จุก
ครับอยู่ครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ไอ้จุกไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
อยู่ครับอยู่ใน
อืม
FiveM
<laughs>
ใน FiveM ตลอดครับ
<laughs>
ไอ้เป็นส่งมาแล้ว
พูดหาเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
อ่าพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณร้อยบิตนะครับ
อาจจะดูไม่หวานและก็ดู
เนี่ยเวลาซื้อเกมให้นะเว้ยผมซื้อเกมให้ไอ้บ๊อบกับไอ้ไอ้ไอ้เป๊ปเนี่ยเมียผมไม่เคยด่านะแต่เวลาซื้อให้เฮียจุกเนี่ยเมียผมทักมันตลอดเลย
ไม่ซึ้งเท่าไหร่
ไอ้
<laughs>
พิมพ์พิมพ์มาบอกว่าที่รักให้จริงเหรอคนที่เฮียอย่างเงี้ยคือจะ
โอ้โห
ให้มันดูแลด้วยตัวเองหน่อยไหมอะไรประมาณนี้เมียผมจะทักมาตลอดเลยเวลาผมจะซื้อเกมให้อ่ะ
โอ้โห ไปไป
ไม่แรงพูดเรื่องจริง ไอ้ว่ามึงไม่มีเพื่อนพี่เหรอ
ครับพี่ผมเหรอ
ไม่มีเพื่อนพี่เหรอ
มีนะพี่แต่ผมไม่ได้เปิดออนไลน์ปะ
กูสาห์จะตั้งใจจะเขียนเพลงนี้ให้เธออะ
มึงชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ
บอกมาดิ
เอาไปเปิดฟังตอนแล้วไม่เจอ
ครับพี่ ชื่อผมเหรอ ป๊อปป่ะพี่ชื่อบ๊อบ ผมเปิดออนไลน์เลย
เออกูรู้แล้วมึงชื่อบ๊อบ
รูปรูปรูปแมวแมวใช่ปะ
ใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่
ว่าบ๊อบ
จนไม่เห็นก็ได้ นั้นผมไม่ไปกินปูที่บ้านพี่เอสเพื่อให้เป็นให้บ้าน
เออ
<laughs>
ให้ให้ปูที่บ้านพี่เป็นสิริมงคลและแค่นั้นแหละบอกพี่แต้วเลยผมจะยื่นคำขาด
เออ เออ เออ
นั่นแหละ
มึงเอาดิ
เออขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเมนูปูไม่กินแต่ถ้าเป็นชาบูขอคิดอีกทีแล้วกันถ้างั้น
แต่นั่งกินบ้านกูสบายจริงนะจุกนะ
จริงเบ้
ดีกว่าไปร้านปะ
ชิวอะเอาง่ายคือชิวอะ
ดีกว่าไปร้านเยอะเลยนะ
เออกินแล้วกินแล้วไม่ต้องล้างนี่โคตรสบายเลยไอ้เฮีย
โอ้โห
โอ้อะไรครับล้างครับผมล้างนะพี่
กูบอกให้
ล้างไอ้จุกล้าง
อะไม่ล้าง
ไม่กูหมายถึงกู
เออพี่ตีไม่ล้างจริง
อ๋อโอเค
ไอ้จุก
เออ
พี่
ไอ้พี่ตี
เป็นคนล้าง
ไปล้างเหรอ
ไม่ล้างจริงสาบานเลยนะ
ตลอดไอ้จุกมันล้างด้วย
ไอ้เฮีย
เออผมล้างนะถามเบส
อะไรน่ะ
มีแต่มึงอ่ะอยู่แจงราชาเฮียคนเดียว
ได้ เออ
อยู่แล้วดิไอ้
เลย
<laughs>
เฮีย
กูไก่จุกนี่ล้างกันอยู่สองคนตอนกลางคืนอ่ะ
เอาง่ายๆคือ เอาง่ายคือวางถ้วยวางชามปั๊บหัวถึงหมอนอะพี่ตีอะพูด
อืม
ใช่
ตรงๆอะ พูดตรงๆตรงเนี้ยเลยอะ
ก็รออะไรล่ะก็หวานเจี๊ยบ
<laughs>
ก็หวานเจี๊ยบ
ตอนนี้ไอเกมเห็ดไม่มีใครไหวกูแล้วไอ้ตี
<laughs> พี่โหดแล้วเหรอพี่
กูที่ที่หนึ่งอ่ะ คือเขาเล่นกันสามวันกูขึ้นที่หนึ่งในสามวันนั้นเลยอ่ะ
รักครับลุง
ใช่เหรอ
เออ เติมไปประมาณแสนกว่าบาทแล้วนะ
<laughs>
แม่งมีโปรโมชั่นควยเด้งมากูกดหน้ามืดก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 ดจนแม่งบล็อกกูไปสามรอบอ่ะเหี้ยบัตรอ่ะ ถามว่าเออบัตรโดนใครใช้หรือเปล่าครับ
ปกติมันจะมีธนาคารโทรมาใช่ไหมพี่ถ้าเราเติมเกมเยอะๆอะ
ใช่มันมีธนาคารโทรมา บัตรใครมีคนใช้หรือเปล่าครับมันเด้งไปผมก็เลยอายัดไว้ก่อน
ไอ้จุกเมื่อไหร่มึงจะเข้าไอ้สัตว์มึงยังกดไอ้นี่อยู่เลยนะ
เนี่ยพี่ผมกำลังเข้าแล้วผมเข้าเกมแล้วเนี่ย
ผมอยู่เซิร์ฟหนึ่งศูนย์สี่ครับ หนึ่งศูนย์สี่เซิร์ฟเพิ่งเปิดประมาณสองสามวันนะ
เจอได้เจอได้
นี่เดี๋ยวเข้าให้ดูก่อนเลย เห็ดเห็ดไม่ได้จ้างนะไม่ได้จ้างนะบอกไว้ก่อนไม่ได้จ้างนะเห็นมันโฆษณาเฉยไม่ได้จ้างนะ
อะไรเกมอื่นใช่ไหมเนี่ยจะได้นี่ก่อน
เล่นเกมนี้เข้ามาแล้วเนี่ยรอแล้วเนี่ย
อะไรเขาสร้างเขาอยู่ในเกมกันหมดแล้วพี่
พี่จีชวนหน่อยพี่
เข้าเองไอ้สัตว์ชวนไม่ได้
เนาะ ต้องสร้าง character ก่อนใช่ไหม new character
เออมึงต้องไปสมัครสอบก่อนมึงต้องสร้าง character มึงจะเล่น role อะไร
อ๋อได้ครับพี่ แอดมินว่างลงห้องสอบไหมครับวันนี้
มันมินเขาอยู่เนี่ย
เนี่ยตัวผมตัว
ใช่ครับเกมมันพีเพทวินถูกต้อง
เนี่ยเนี่ยเพดเวนจริงเพดเวนเพดเวนมีเงินก็เนี่ยมีคนมีคนทักมาผมดูดิ เนี่ยแชทส่วนตัวเนี่ย เนี่ยมีคนถาม พี่ครับพี่เติมเกมผ่านอะไร บัตรอะไรหรอครับ บัตร วีซ่า วีซ่า เนี่ยคนทักมาเต็มเลยดูดิ เนี่ยคุณคือใครอยู่ๆก็แวบมาม้ามืดใช่ไหมดูดิเขาพิมพ์มาไงผมเนี่ย
ม้าเหม็นหรือเปล่าเขาถาม
อืม เดี๋ยวดูของในตัวดิแม้แต่อันนี้ผมซ่อนผมซ่อนไว้นะครับเพื่อเพื่อให้คนไม่รู้ว่าผมมีของดีดูดิ ซ่อนไว้ อันนี้ก็ซ่อนไว้ผมมีคอนเทปสองอันกับปืนฉีดน้ำ
เกมภาพอย่างกากอ่ะ
ผมซ่อนไว้เพื่อให้คนไม่รู้ว่าผมเติมเยอะ
มีแต่พวกแบบนี้ ไม่รู้ความเขาเลยนี่กัน